ครับ สวัสดีครับน้านาวันนี้ผมเอกกระเทาลกนะครับผมวันนี้มา ออกหมายกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานแล้วหมายนา ครับวันนี้ก็มาตีอยู่แค่แถวบ้านแล้วครับ คือน้ำมาเยอะมากเลย มาถึงหมายแล้ว ตื่นสายด้วยมาแล้วตั้งแต่ ตื่นตีห้าครึ่งกว่าจะได้ออกจากบ้านกันรอแล้วหกโมงครึ่งครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีกับเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า เป็นเหยื่อของผมครับผมขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า กรัมครับผม เป็นใบเคาะครับเนี่ย องศาเบ็ด โอเคครับผมเดี๋ยวฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะได้กี่แต้มมาถึงหมายแรกนะ วันนี้ก็เออเอา นี่ก็มากับอุปกรณ์ราคาเบาๆครับผมสบายกระเป๋ากับสบายสบายกระเป๋ากับคันแอร์เกียร์แอคคอร์นาโนวันนี้ใช้เป็นเวทแปดสิบเจ็ดครับผมรอก ฟิเทคเก้าเก้าแล้วครับผม ชุดนี้สาย พี ตองหนึ่งสติกเกอร์ของนับเป็นหนึ่งครับผมใช้เป็น พี อี สองครับวันนี้ กับปลาช่อนนาครับ พี สองน่าจะเอาอยู่โอเคครับผมเดี๋ยว มาฝากชมผลงานกันครับผมกับผมเอก กระเทาลุก พูดอะไรไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวตกไปร้องเพลงไปดีกว่าแจ่มกว่าเยอะโอเคเดี๋ยว ฝากด้วยครับ เดี๋ยวเริ่มตรงนี้เลยดีกว่านะ เอาละ ลุยกันต่อครับเดี๋ยวลุยกันเลย กับเจ้า ที อาร์ สามจุดห้าครับผม คุยกับแม่ไม้แล้วก็ไม่สนุก เมียตารูฮุกเป็นไฟ ต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอาเมียมาเลยนางงานนี้ ก็ทำให้ผัวรำคาญ จะเมาให้ขาด จะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา น้ำดี ไม้ดี ปลาไม่มีค่ะ ยังไม่ผ่านนะเนี่ย นั่นไงบอกแล้ว น้ำดีไม้ดีปลามี น้ำดีไม้ดีปลามี ทีอาร์นี่เช็คหมายบนรถได้เนี่ย นี่ ตัวนี้ตัวสู้ไอ้อ้วนตับอ้วนตับอ้วนตับกัดเป็น ที อาร์ สามจุดห้าครับผม สีส้มครับผม ส้มสมหวัง กับผมเอกกระเทาโลกับมานาน้ำท่วมครับ วันนี้ไม่ต้องไปไกลครับแถวบ้าน โอเคครับฝากผลงานด้วยเจ้า ที อาร์ ครับ ขนาด สามจุดห้า ครับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ใช่ป่าวะใช่เออโอเคครับฝากผลงานด้วย เยี่ยมครับ ที อาร์ เรื่อยเปื่อย อืม มากัดวัดเลย อืม ที อาร์ สามจุดห้าแหม ช่อนนาพาเพลิน ส้มตัวเก่า เล้าเหมือนเดิม ที อาร์ สามจุดห้า ครับ ช่อนนา กับผม เอก กระเทาเลย โอ๊ยหลุดมือ อ่าแป๊บนะครับ เล็กใหญ่ได้หมดครับเจ้า ที อาร์ ครับไม่ได้ส่งยังลงคอครับไซส์นี้ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับหมายหมาย นาน้ำท่วมครับตอนนี้ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรดีไปกว่าหมายนาน้ำท่วมแล้วโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับแต้มที่สาม ที อาร์ สามจุดห้า ฝากด้วยครับผมน้ำหนัก หกจุดห้า ขนาด สามจุดห้า ในยางนุ่มเหนียว ทนตีไก่น้ำหนักดีตีไก่ มากัดวัดได้เลยครับแป๊ว ที่นั่งตรงปากเลย มากๆเลย หมายไม่น่าผ่าน อืมพลาดแล้ว จากกัดได้แล้ว ที อาร์ สามจุดห้า อันนี้น่าพลาด ที อาร์ สามจุดห้า ครับผม ปลากัดวัดโลด ปลาเขียวๆดีแหละ ตัวยางนุ่มๆอย่างนี้ โอเคครับผมฝากผลงานนะครับ ที อาร์ สามจุดห้า ไม่ได้ส่งยังลงคอครับผมเอก กระเทาหลก เยี่ยมครับผม ที อาร์